สวัสดีค่ะ ชื่อคิวนะคะ
ชื่อจ๋านะคะ เรื่องงานบ้านเนี่ยไว้ใจพวกหนูสองคนได้เลยนะคะ กวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้ารดน้ำต้นไม้ได้หมดเลยค่ะคุณนาย
ล้างห้องน้ำอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ
ดูกระดีกระดาไปปะลูก
เออน่ะแม่ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะงั้นหนูก็กลับออฟฟิศไปละกันจ้ะ
อืมแม่สวัสดีค่ะ
ไป
ฝากดูแลแม่ด้วยนะคะ
โชคดีนะคะ
มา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 
คุณนายเมื่อยตรงไหนไหมคะ
เดี๋ยวช่วยนวดนะคะ
เดี๋ยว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  ล้างมือยังอะ
ลืมไปเลย
ถูกลืม
ไป
ไปล้างมือ
โอ๊ยแม่เจ้าพระคุณลุนช่องนอนกินบ้านกินเมืองขนาดนี้ เตือน คิวจ้า
ไปก่อนไปไปไป
ตกลงพวกเธอมาเป็นพี่เลี้ยงฉันหรือมาเป็นลูกฉันเลี้ยงกันแน่เนี่ย ไม่ตื่นใช่ไหม
เสียงนะโอ้
ไม่ตื่น
อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยเปียกหมดเลยค่ะ
แกเยี่ยวใส่ผ้าเหรอเนี่ย
หยุด
คุณนาย
ขอโทษ ขอโทษค่ะ
ฉันจะไปทำบุญไหนข้าวฉันข้าวที่จะทำบุญไปเดี๋ยวนี้เลยไป
ไปฝันว่าหุงแล้วนี่ทำไมยังไม่ได้หุงวะไปแล้ว
แล้วมาเก็บด้วยนะ อากาศข้างนอกมันร้อนจริงๆ คิว คิว
คุณนายมา
คุณนาย
เธอสองคนเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ ฉันไม่อยู่ละอู้งาน ตามฉันไปที่ห้องรับแขกเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะคุณนาย
ทำไมวันนี้คุณนายกลับมาเร็วจังเลยคะ
ตามมา เดี๋ยวนี้เอาใหญ่แล้วนะเธอสองคน ฉันไม่อยู่ละขี้เกียจนอนก็นอนตื่นสายตกลง เธอมาช่วยฉันหรือว่ามาเป็นภาระฉันกันแน่
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะคุณนายคือเราสองคนอ่ะจะมาช่วยคุณนายจริงๆค่ะแต่ว่าแต่ว่าคือว่าเดี๋ยวนี้ค่ะมันกำลังจะมีงานปล่อยหลวงแถวๆบ้านเราเนี่ยค่ะคุณนายหนูกับคิวก็เลยซ้อมเต้นนิดหน่อยเองค่ะคุณนายเผื่อใช่ค่ะ
กระดีกระดากันใหญ่เลยนะมีงานปอยหลวงเนี่ยแล้วข้าวเย็นเตรียมให้ฉันแล้วเหรอ
โอ้ข้าวเย็นนี่ไงคะคุณนายหนูเนี่ยเตรียมสากไว้แล้วค่ะหนูจะไปตำส้มตำให้คุณนายกินค่ะใช่ไหมคิว
ใช่แล้วค่ะ
แล้วพรุ่งนี้อย่าตื่นสายฉันจะพาเธอสองคนไปบ้านสวน
บ้านสวนไปทำไมคะ
เดี๋ยวก็รู้
คุณนายมีรับลมคุณนาย
ไปทำงาน
โอ๊ยไปตำส้มตำสิคิวไป
โอ้โห แม่ตัวดีสองคนทำเป็นหาว ตื่นเช้านิดเช้าหน่อยนี่ตะกร้าเก็บไข่ เห็นไก่ไหมจ๊ะ ไก่อ่ะมันจะออกไข่ทุกวันตอนหกโมงเช้าเธอสองคนมีหน้าที่เก็บไข่ออร์แกนิกไปให้ฉันทำอาหารเข้าใจไหม ที่สำคัญตื่นตีห้าให้อาหารไก่ก่อนแล้วค่อยเก็บไข่
ค่ะ
ยังจะหาวอีก เก็บวันนี้เลย
ค่ะคุณนาย
เปิดสิ
เก็บเลยนะคิว
เก็บเก็บไข่เร็วเร็วรีบรีบเก็บ เก็บมาใส่ตะกร้าเร็ว
มีอีกไหมอ่ะ พี่จ๋า
เฮ้ยเร็วๆคิวเดี๋ยวมันออก
อะไรเล่า
ไปกลับบ้าน
ไป พี่จ๋า
อืม
อืมสองฟอง
โอเคดีมากเลยคิว เก็บหมดแล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ยง่วงนอนมากเลยอ่ะ
นอนก็ง่วงเหมือนกันนั่นแหละพี่ ตื่นมาทุกวันเช้าๆแบบเนี้ยตื่นมาหลายวันแล้วอ่ะ
พี่ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะตื่นเช้าทุกวันแบบนี้ไม่ไม่ไหวเลย
ถ้าไม่มีไก่พวกเนี้ย เราก็คงไม่ต้องมาตื่นเช้างี้หรอกพี่
โอ้ อะเมื่อกี้คิวพูดว่าอะไรนะ
ก็ไม่มีไก่อ่ะ
ไม่มีไก่ เราก็ไม่ต้องตื่นเช้าหรอ อ๋อพี่คิดอะไรดีๆออกแล้ว
นี่พี่จ๋า
อะไร
มันจะดีหรอฆ่าไก่ทั้งเราเลยนะพี่
เคียวหรือว่าแกอยากตื่นมาตอนเช้าเพื่อมาเก็บไข่ไก่พวกเนี้ยเอาไง
เออไม่เอาอ่ะ
โอ้ไม่เอาอยู่เฉย
อุ้ย
ไอคิวเข้าไป
ชุดเปิดประตูเลย ไปเร็ว
เร็วๆเข้าไป เร็ว
ไปเร็วๆไปเร็วไป
เฮ้ย เฮ้ยมา
คุณนายไก่ตายแล้ว
ไก่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดว่าอะไรนะ
ไก่
ไก่
ไก่ตายแล้ว
ไก่ตายคุณนายไก่ตาย
ไก่ตายแล้ว
ทำไมไก่ตายอ่ะ
หนูไม่รู้ค่ะพอไปถึงอ่ะมันนอนแล้วมันก็น้ำลายฟูมปากมันใช่
ใช่ค่ะ
คิว
มันอย่างนี้อะค่ะ
ไม่ใช่คุณนาย
อย่างนี้เลย
ปีกปีก อย่างนี้แล้วมันก็ตายเลยค่ะคุณนาย
ใช่ค่ะคุณนาย
มันติดโรคระบาดอะไรหรือเปล่าอ่ะ
นั่นแหละสิคุณนายมันต้องติดโรคแน่ๆเลยค่ะแล้วมันตายทั้งเล้าเลยค่ะคุณนาย
ใช่ค่ะ
โอ้ยตายขาดทุนพอดีเลย แล้วฉันจะเอาไข่ออร์แกนิกที่ไหนกินตอนเช้าล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณนายเดี๋ยวหนูกับคิวไปซื้อในตลาดนัดก็ให้ให้ได้ค่ะคุณนาย
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะเป็นออร์แกนิกเหรอจ๊ะ
เอาเขาเขียนอยู่ว่าออร์แกนิก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าไก่ฉันตายด้วยอาการแปลกๆฉันเอาตายแน่
มันก็ต้องแปลกอยู่แล้วค่ะคุณนายไข้หวัดนกมันระบาดคุณนายนะ
ใช่ค่ะอยู่ในตัวไก่อะค่ะก็เลยตายแค่นั้นแหละค่ะ
ไข้หวัดใหญ่ในคนก็ตายได้เหมือนกัน ไปทำงาน
ค่ะคุณนาย
ไก่ตายทั้งเล้า
เฮ้ย
แล้วกินนะ
ไม่รู้สิเนี่ยมีแต่อาหารว่างเนี่ยคุณนาย
คุณนาย
คุณนายมาแล้วโอ้ น่ากินมากคุณนายหนูชิมเลยนะคะ
ลองกินดู กะเพราทะเลกับผัดเผ็ดปลาดุกจ้ะ
ค่ะคุณนาย
อืม อร่อยมากเลยค่ะคุณนาย
คุณนาย อร่อยที่สุดเลยค่ะคุณนาย
อร่อยมากเลยค่ะคุณนาย
คุณนายคะ สูตรอันเนี้ยคุณนายใช้อะไรบ้างคะบอกหนูหน่อยได้ไหมคะเผื่อว่าหนูจะทำให้คุณนายกินบ้างค่ะ
ใช่ค่ะอยากรู้ค่ะ
ฉันบอกให้ก็ได้ สูตรฉันก็คือ ขวดนี้
ฮะ ขวดนี้เหรอ เห็นไหม
เป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย เป็นไรหรือเปล่า
เดี๋ยว ฉันน่ะแค่ล้อเล่น
ฮะ คุณนายนี่คุณนายคิดจะฆ่าพวกเราสองคนจริงเหรอคะ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ โอ้ ไก่ฉันตายหมดเลยเหรอเนี่ย นี่พวกเธอ ชีวิตน่ะมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ ไก่ฉันตายทั้งเล้าเลยนะเธอสองคนทำไปได้ยังไงขี้เกียจก็ขี้เกียจ แค่ไม่อยากตื่นเช้าไปเก็บไข่ไก่ใช่ไหมถึงทำแบบเนี้ยฉันไล่เธอออก
คุณนายคะหนูหนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะคือหนูกับคิวเราไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าไก่นะคะคุณนายแล้ว พอเรา รู้ถึงความจริงแล้วค่ะคุณนายว่าถ้าเราเป็นไก่พวกนั้นเราเราได้กินยาเบื่อนี้ไปเราก็คงจะตายแบบทุรนทุรายอะค่ะแล้วอีกอย่างมันก็บาปมากด้วยค่ะคุณนายที่เราฆ่าไก่ทั้งเล้าแบบนั้นหนูต้องขอโทษคุณนายนะคะต่อไปหนูจะไม่ขี้เกียจแล้วค่ะหนูขอโทษจริงๆนะคะ
ขอโทษค่ะ
หนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะคุณนายต่อไปหนูกับคิวเราจะขยันทำงานแล้วค่ะคุณนาย
พวกเธอสองคนอยู่บ้านฉันน่ะ สุขสบายดีนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเธอทำแบบเนี้ยเธอคิดว่าฉันสมควรจะเอาเธออยู่ไหม
หนูสัญญานะคะว่าหนูจะตั้งใจทำงานแล้วก็หนูจะไม่ขี้เกียจหนูจะตื่นก่อนคุณนายแล้วก็นอนหลังคุณนายค่ะคุณนายบทเรียนครั้งนี้หนูจะจำไว้แล้วค่ะคุณนาย
ใช่ค่ะคุณนายอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ฉันจะให้โอกาสพวกเธออีกทีก็ได้นะ โอกาสมีครั้งเดียวนะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เอง ว่าเธอสองคน จะได้ไปต่อ หรือว่าจะหยุดเพียงแค่นี้
ได้ค่ะคุณนายหนูสัญญานะคะว่าหนูจะทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดค่ะคุณนาย
ใช่ค่ะ
จะกล้ากินต่อไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องกินแล้วเราไปทำงานบ้านเราไปขยันกันเถอะไป ไป
ดีๆหน่อยดีๆหน่อย
ก็ได้ค่ะคุณนาย
เนี่ยคุณนายมันสะอาดแล้วเนี่ยมันนอนถูนอนกิ้งได้เลยเนี่ยคุณนาย
คุณนายเห็นไหมเนี่ยสะอาดมากเลยเนี่ยคุณนาย
ไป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 ล้างจานไป
ไป
คิวพี่หาตั้งแต่เช้ายังหาไม่เจอเลยอะทำไงดีอะ
แล้วพี่ลองหาดูดีๆหรือยังอะ
ช่วยพี่หาดูหน่อย
เอออืมอืมเฮ้ย อันนั้นกระเป๋าพี่ปะไปดูเร็ว
เฮ้ยคิวกระเป๋าพี่จริงด้วยอะ
โอ้ยดีแล้วพี่โล่งออกไปทีไม่งั้นพี่หาทั้งวันแน่เลย
แต่พี่ว่ามันแปลกๆไปนะ เจอรูบิกทีไรอะจะเจอของหายตลอดเลยอะ
อืมนั่นแหละพี่หมู่บ้านเรานี่เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ ดีแล้วพี่ไปไปไป
อ๋อ ไม่ได้อยู่ในรถอยู่หลังรถนี่ ขี้หลงขี้ลืมจริง เอ้า รูบิกมาได้ไงเนี่ยแล้วโทรศัพท์ฉันหายไปไหนเนี่ย ต้องมีขโมยอยู่แถวนี้แน่ๆเลย แต่แถวนี้ก็ไม่มีใครอ่ะแล้วโทรศัพท์ฉันมันจะหายไปได้ยังไงเผลอแป๊บเดียวแท้ๆเลย
คิวกินอะไรดีอะ
ไม่รู้อ่ะพี่ เฮ้ยพี่แจงดูรูบิกดิเยอะมากเลยอ่ะโอ้สงสัยจะโดนขโมยของกันเยอะมากแน่ๆเลยอ่ะในหมู่บ้านอ่ะนี่ถ้าฉันรู้นะว่าโจรเป็นใครอ่ะฉันจะตบตบตบอย่างนี้เลย
โจรในหมู่บ้านน่าจะเยอะแน่ๆเลยเนี่ยดูดิโอ้ยไป
เฮ้ย รูบิก เฮ้ยมันรูปคุณจ๋านี่วะ อ๋อสงสัยเป็นโทรศัพท์คุณจ๋า แสดงว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยมีโจรแน่เลยจะจับเข้าคุกเข้าตารางให้ได้ฉันจะซัดให้คว่ำเลย คืนคุณจ๋าเดี๋ยว เออคุณจ๋าครับอันนี้ใช่ของคุณจ๋าไหมครับ
นี่มันโทรศัพท์ของฉันนี่ ไปเจอมาจากไหนอะ
จากสวนสาธารณะในหมู่บ้านเราเนี่ยครับ
ขอบใจนะ อันนี้ไม่ใช่ของฉัน
มิวไปขโมยของเขาอีกแล้วเหรอลูก เอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่เอามิวไม่คืนก็มิวเอารูบิกไปแลกแล้วไงจะเรียกว่าขโมยได้ยังไง
มิวการลักขโมยของมันไม่ดีหนูอย่าคิดว่าเอารูบิกไปแลกแล้วเอาของเขามาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะลูกของคนอื่นก็คือของคนอื่นไปเอารูบิกคืนมาเดี๋ยวนี้เลยลูกเอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่ารูบิกก็เป็นของรักของมิวเลยนะมิวก็แค่อยากสลับกับของเขาแค่นั้นเอง
ไม่ได้หนูเข้าใจผิดแล้วลูกการไปเอาของคนอื่นมามันคือการขโมยเข้าใจไหม
นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยนี่มันกระเป๋าฉันนี่เอามานี่ เอามานี่เธอสองคนเข้ามากันได้ยังไงเนี่ยไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้นี่
ใช่จ้ะฉันสองคนแม่ลูกอะไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้หรอก คืออย่างนี้จ้ะลูกฉันน่ะชื่อมิวตอนนี้เขามีอาการป่วยทางจิตอยู่อยู่ระหว่างการรักษาตัวโดยส่วนตัวเขาชอบรูบิกมากทีนี้พอเวลาเขาเห็นของอะไรที่เขาอยากได้เขาก็เลยเข้าใจว่าเอารูบิกกลับไปแลกของมา ฉันต้องขอโทษด้วยนะจริงๆแล้วอะที่แม่ทำไปเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาลูกเอาของที่ขโมยมาเข้าบ้านน่ะแม่ก็จะเอามาคืนพร้อมรูบิกนั่นแหละจ้ะ อย่างน้อยก็เป็นการไถ่โทษให้ลูกไงขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อฉันเข้าใจแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันว่าทางที่ดีจะบอกคุณป้าให้นะคะว่าคุณป้ารักลูกอ่ะถูกแล้วค่ะแต่ว่าคุณป้าไม่ควรให้ท้ายลูกในทางที่ผิดค่ะ แล้วอีกอย่างอะค่ะคุณป้าไม่ควรจะปล่อยลูกให้ออกมาทำความเดือดร้อนให้กับหมู่บ้านเราแบบนี้นะคะทางที่ดีอ่ะหนูว่าคุณป้าควรจะพาลูกอ่ะไปโรงพยาบาลให้ลูกอ่ะได้อยู่ในความดูแลของคุณหมอดีกว่าค่ะคุณป้า
อืม อย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะคุณ ยังไงอ่ะ ฉันก็ตัดสินใจแล้วล่ะค่ะตามคำแนะนำอ่ะ คงจะพาลูกกลับไปรักษาตัวแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของหมออย่างใกล้ชิดนะคะขอโทษด้วยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไม่
ขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่ต้องไหว้ค่ะคุณป้า
เป็นไรค่ะ
ขอบคุณนะคะ มิ้วกลับบ้านเราลูกไป
ไปเล่นรูบิกอีกเหรอแม่
ไม่เล่นแล้วลูก โอ้ยลูกเอ้ยไปหาหมอปะ
จบแล้ว